การว่าศึกษาตั้งเพลงพื้นบ้านเนี่ยครับซอเนี่ย ตั้งแต่อายุ13 ปี พ่อแม่พาไปที่ทำบุญนะ ที่ทำบุญเขาก็มีการขับซออยู่ แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจว่าฟังว่าสนุกดี ก็เลยมีจิตใจว่าอยากจะเป็นอย่างซอจะเป็นเด็กนะ พอดีอายุ13 ปีพ่อก็ตายก็เลย เข้าโรงเรียนไปถึงป.4 ออกมาก็มาสนใจ ในงานศิลปะศิลปินพื้นบ้านเนี่ย ที่นี่เขาซ้อกันที่ไหนก็ไปดูเขาที่นั่น ที่นี่มีความสนใจว่าวันหนึ่งท่านเขามีการบวชนาค ในที่บ้านพ่อนั่นน่ะ ในบ้านเดียวกันนั่นน่ะ ที่นี่เขาพระไปบวช แล้วตอนเย็นเนี่ยเขาว่า คนเมืองเหนือห้องว่าล่างพามนะบวชพระมาแล้วเขาจะมากินกัน แล้วที่นี่กินกันเขาก็ถามว่าเอ๊ะใครจะซ้อได้พ่อง ใครอยากขับซ้อเหมือนจากคืนนี้หรือแต่วันก่อนเนี่ยใครได้ บอกว่าผมซ้อได้ครับ มึงเป็นเด็กน้อยซ้อได้บ่ ได้ครับจำของเขา ก็เลยซ้อ ที่เขาเอาปีนมาดีด สีสลอย ก็ซ้อไปเป็นบท ซ้อก็ซ้อตามที่คนแก่ที่เป็นซ้อแล้วไป ก็จำบทสืบไว้ฮะนะ ซ้อไปเขาก็มาจับมือว่ายกมันเขาชนะมวยนะเขาว่าโยได้จังซ้อแล้ว พอใจแล้วในเจ้าบ้านเขาว่าพอใจแล้ว ได้จังซ้อแล้ว เป็นคนขับซ้อแล้ว แล้วที่นี่ปกครูจะลังกาเขาถามว่า เหตุใด ไปทำบุญบวชนาคมาอย่างค่ำนะ บอกว่าเอ้ยไปฟังซอเด็กน้อย คนบ้านหัวนาพุ่น โอ้ซอสนุกมากอีนะเขาว่า บ้านเพ่ว่าม่วนซอม่วนม่วนแล้ว ที่นี่ปกโคจะลังกาว่าเป็นไผกับบ่ฮู้เขาเจ้ากับบ่ฮู้เขาเจ้ากับฟังเนี่ย ที่นี่เปิ่นก็ติดวันผูกมาติดตามมานะติดตามแถวบ้านเนี่ย ติดตามแถวบ้านแล้วไปขอแม่ว่า ขอไปเป็นลูกศิษย์ พ่อครูชัยลังกา จากหันมาได้6 ปี 7 ปี พ่อครูชัยลังกาว่า ออกไปทำงานคนเดียวเถอะเอาไปตั้งคณะเนอะ เอาไปตั้งคณะเพื่อสืบสาน คน รุ่นลูกรุ่นหลานนี่เฮือนหู้ไป ที่นี่ซอไปซอไป กับผู้หญิงอย่างคนชื่อว่าจันสมอย่างมันดังขึ้นมาที่นี่ดังขึ้นมา ห้างแพร่พามาซีของจังหวัดแพร่เนี่ย ฮือไปซอโฆษณาขายยา ขายยาผงแดงกาอินแขวนนั่นกาพระธาตุเจ้าแฮ ก็ซอให้เขา 5 ปีนะอยู่หั่นนะ ทีนี้ห้างไสสินพาณิชย์ของลำปางมาขอว่าเอาไปซอห้าง ไสสินพาณิชย์ลำปาง ปเลี้ยงคำมั่นนะ ก็ลาจากหันไป ซอไปเลี้ยงคำมั่นได้แหม6 ปี ซอขายยากาพระธาตุอินแขวนแก่งอังเลเชียงแก่งอังเลเนี่ยนะ ที่นี่เสียงดังไปทั่วละ ทั่วจังหวัดลำปางทั่วภาคเหนือ คนได้ฟังวิทยุของที่นี่ บริษัทของอันนายห้างของ วิทยุพี่ลีบ มาขอไปซออีก ซอก็ดังตอนนั้นกะวิทยุมันออกมาไข่นะ การสร้างผลงานนี่คือว่า จะเป็นในหมู่บ้านก็จ้าง จะต้องไปห้องเอาลูกเอาหลานเอามาพึกมาเป็ด ที่นี่มันเปลี่ยนกันไปนัก ซออย่างนั้นซออย่างนี้ซออย่างนั้นอย่างนี้ก็ ให้เขาก็ซื้อไปสร้างผลงานไว้ผลงานอันนั้นผลงานนี้เวลาเขาทำบุญทำทานเขามาเชิญก็ไปให้เขา สมมติว่าวางศิลาฤกษ์นี่นะ ความคิดว่าจะซอแบบไหน แบบไหนเขาจะสร้างโบสถ์ เราถามเขาว่าใครสร้างโบสถ์ก่อน เมื่อพระพุทธเจ้ายังอยู่ เมื่อพระพุทธเจ้าบริพานเนี่ยใครเป็นคนสร้างโบสถ์ คือพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารอยู่เมืองหยังอยู่เมืองกรุงราชคฤห์ของอินเดีย ต้องหู้นี่ ห้อยตลอดเลย สร้างโบสถ์มากี่หลังต่ออันหลังต่ออันหลังหลังหนึ่งชื่อหยังชื่อหยังต้องจดจำไว้ เวลาพระเขาเทศนี่จะไปนั่งตั้งจิตฟังเขา อัน คนมาเก่านี่ไปฟังธรรมอันนี้เนี่ยเวสสันดร13 กันนั่นนะกันหาจารีอันอย่างนี้นะนางมาทีรู้หมด อยู่ในปุ่มนี่หมด สิ่งเหล่านี้ ที่ว่าได้ไปสอนนักเรียนก็ดีสอนนักศึกษาก็ดีสอนลูกศิษย์ลูกหาก็ดี ก็หวังว่าจะพากให้กับลูกกับหลานไว้ให้สืบสานไปตลอดกาลและยาวนานนั่นนะ